เรื่องเทศใครจะมาคำนึงกับการเทศของเรานะเราจะดูตั้งแต่ข้าศึก ที่มาต่อต้านกับธรรมข้าศึกหนักธรรมะจะออกหนัก อย่ามาพูดมาคิดนะว่าเทศรุนแรงไปนะกิเลสมันรุนแรงขนาดไหนที่เป็นข้าศึกของพี่น้องชาวไทยเราไม่มองกันหรือธรรมมองกิเลสนะไม่ได้มองเสียงอ่อนเสียงแข็งเทศรุนแรงไม่รุนแรงแล้วมองดูข้าศึกต่างหากนะ แล้วข้าศึกมันหนาแน่นจะให้ธรรมะอ่อนตัวไม่ได้นะเมืองไทยเราจมแน่ๆนี่เห็นไหมอาวุธที่ช่วยเมืองไทยเรายังจะมารุนแรงอยู่เหรอเวลานี้นิวเคลียร์นิวตรอนยังไม่ออกนะพูดตรงๆอย่างนี้นะ ถึงขั้นมันจะออกจะเอาไว้ไม่อยู่เลยอืม เราจะเข้าใจว่าธรรมะจะมีเพียงแค่นั้นนะพูดให้เต็มหัวใจเนี่ยเพราะธรรมะที่เต็มหัวใจครอบโลกธาตุนั่นกิเลสเท่ากำปั้นนี่ฟังที่กับธรรมะครอบโลกธาตุฟาดทีเดียวขาดสะบั้นเลยถ้าให้เป็นตามธรรมนี่จริงๆแล้วนะอันนี้มันมันอยู่กับหัวคนนั่นเช่ถ้าตีนั่นตีนี่บ้างเทศรุนแรงหัวมันสงวนกิเลสมาเป็นโคตรเป็นแส้ของหัวใจเรามากี่กับกี่กันแล้ว มันสงวนเรานั่งหนาทำไปแต่ไม่ได้นะพอจะช้าจะล่างนิดหน่อยเทศรุนแรงฟังที่ล่ะ มันไปเข้าข้างกิเลสทั้งหมดเนี่ยธรรมะก็ต้องปล่อยเลยสิเอาจมว่าเท่านั้นเองล่ะว่าไง แค่นี้เทศด้วยความเมตตาล้วนๆนะ เราไม่ได้เทศด้วยแบบโลกโลกเขาเทศกัน ไอ้เรื่องว่ารุนแรงหรือหยาบหรือสกปรกโสมมเป็นเรื่องของกิเลสมันต่อต้านมันไม่ให้ตัวไอ้แต่ต้องมันตัวมันคือตัวสกปรกอย่างยิ่งไม่มีอะไรเกินกิเลส ทำกองทุกข์ให้สัตว์ทั้งหลายได้ทรมานกันอยู่ทั่วโลกแดนคือกิเลสทั้งนั้นธรรมะท่านไม่มีแม้แม้ถิ่นแม้ทรายที่จะไปทรมานสัตว์โลกให้ได้รับความทุกข์ไม่มีทำไมธรรมะจึงรุนแรงไป เวลาจะแตะ เข้าไปแย่กิเลสบ้างนะฟังที่พวกเรามันเป็นยังไงโง่ขนาดไหน เวลาเนี้ยพอประกาศว่าเทศรุนแรงกันไปนี่แสดงความหนาของกิเลสคนออกมาอย่างโจ่งแจ้งเลยนะ ทำถึงเรียกว่าจะทำให้ธรรมะอ่อนใจแต่ผู้ที่มีความเข้มแข็งจะต้องอาจต้องการทำมีอยู่ธรรมะจะต้องรุนแรงไปตามเดิมดีไม่ดีรุนแรงยิ่งกว่านั้นอีกนะพี่น้องเราอย่ามาคาดนะธรรมะที่เราเทศนี่นะเราพูดตรงๆเรียนจบปสามก็จริงเราบอกแล้วว่าธรรมะนี่ไม่ใช่ธรรมะปสามธรรมะธรรมธาตุบอกแล้วประประกาศป้างป้างอยู่ในหัวใจนี่มาได้ห้าสิบปีได้มาโกหกพี่น้องหน่อยยังไง เนี่ยออกเป็นระยะระยะระยะที่จะสองข้อโลกได้มากน้อยเพียงไรผู้จะรับประโยชน์ได้มากน้อยเพียงไรธรรมะจะออกเป็นระยะระยะให้พอเหมาะพอดีอย่างนั้นมันยังว่ารุนแรงแล้วเห็นไหมล่ะ กิเลสมันต้านทานแล้วนิวเคลียร์ในตอนยังไม่ออกเลยนะมันว่ารุนแรงไปแล้วเห็นไหมไม่ให้แตะมันเรื่องกิเลสไม่ยอมให้ใครแตะเลยนะ ชอบยกชอบยอปอปั้นไม่มีอะไรเกินกิเลสนะ กิเลสนี่ตัวสำคัญมากสกปรกไม่มีอะไรเกินกิเลสแต่ให้ยกยอสรรเสริญว่าสวยงามนิ่มนวลอ่อนหวานนี่กิเลสชอบมากนะ ธรรมะดูไม่ได้ว่างั้นเลยเพราะตัวนี้เองเป็นตัวเป็นข้าศึกต่อโลกนะมันประดับร้านไปอย่างสวยงามให้โลกทั้งหลายหลงไปตามมัน ธรรมะมองเห็นหมดนี่ว่าไง มันอยู่จุดไหนจุดไหนกรุใหญ่มันฟาดเข้าไปตรงนั้นสิอืม บอกแล้วว่าพระพุทธเจ้ารุนแรงหรือไม่รุนแรง ฆ่ากิเลสนะ ฟังที่วิธีการพระเจ้าฆ่ากิเลสรุนแรงหรือไม่รุนแรง ทำไมเทศนาว่าการสอนโลกเพียงเท่านี้จะว่ารุนแรง พระพุทธเจ้าฆ่ากิเลสสลบไปสามหนแรงหรือไม่แรง เลยจากสลบก็ตายเท่านั้นรุนแรงไหมท่านพระสาวกบางองค์เดินจงกรมฝ่าเท้าแตกรุนแรงไหม พระจักขุบาลจักขุแตก หมอเขาให้รักษาตาท่านตั้งใจอธิษฐานว่าในสามเดือนนั้นท่านไม่ยอมนอน แล้วหมอก็ตาท่านเสียแล้วหมอก็มามาตรวจดู ท่านว่าถ้าให้ท่านนอนหยอดยาท่านอธิษฐานแล้วว่าไม่นอน ท่านไม่ยอมนอนถ้าไม่ยอมตาท่านก็บอดเอาบอดก็บอดไปนั่นฟังที่นะรุนแรงไหมวิธีต่อสู้กิเลสบอดก็บอดไปขอให้ใจนี่ได้ครองอรรถครองธรรมก็แล้วก็แล้วกันนะ พอ ปฏิบัติไปตามสัจจะอธิษฐานท่านที่ตั้งตั้งไว้ว่าท่านไม่นอนสุดท้ายตาท่านก็แตกตาแตกภายนอกใจใจนี่สว่างจ้าขึ้นภายในบรรลุธรรมปึ่งเลยเนี่ยเป็นยังไงนี่แหละความรุนแรงของธรรมเพื่อครองอรรถครองธรรมตาบอดก็บอดไปสิท่านว่างั้น คนตาบอดมีเต็มโลกนี่นะ ก็ไม่เห็นมันวิเศษวิโสเลิศเลออะไร เราจะมาเสียดายตายิ่งกว่าธรรมได้เหรอนั่นฟังสิท่านก็ หมุนตัวเข้าสู่ธรรมไม่ยอมนอนอย่างที่เขาว่าตาท่านก็บอดบอดก็ภายในของท่านก็จ้าขึ้นมาบรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์องค์หนึ่งพระจักขุบาลนั่น เป็นยังไงรุนแรงไหม ที่เวลาท่านต่อสู้กิเลสเอาธรรมะมาสอนพี่น้องทั้งหลายท่านรุนแรงไหม ทำไมเทศเพียงเท่านี้จะว่ารุนแรงรุนแรงมันหนาเกินไปมนุษย์เราน่ะเออ นี่ทำเรื่องบอกกงๆว่าธรรมะเพียงเท่านี้ยังนะว่า แล้วแต่เหตุการณ์ที่จะมาผ่านธรรมะเนี่ยหนักเบามากน้อยเพียงไรถ้าควรจะผ่านขนาดไหนจะธรรมะคือเครื่องต่อต้านกิเลสนี่จะออกรับกันทันทีทันทีพอดีระดับเดียวกันระดับเดียวกัน ถ้าหนักมาก็หนักไปทันทีถึงฟ้าดินถล่มก็เอากันทันทีสมมุติว่าสะพายนิวเคลียร์นิวตรอนไปในย่ามนี่ถึงขั้นเวลา จะปล่อยแล้วเอาไว้ไม่อยู่ย่ามขาดทันทีเลย ถ้ายังไม่ถึงขั้นจะปล่อยดึงออกก็ไม่ออกนั่นแหละธรรมะท่านเป็นความพอเหมาะพอดี โยนนิวเคลียร์นิวตรอนลงใส่ขี้หมามีอย่างเหรอนั่น มันต้องให้ พอเหมาะพอดีกันเลย นี่พากันตั้งอกตั้งใจนะเทศเนี่ยรุนแรงเพื่อชำระความชั่วช้าละโมกทั้งหลายเรา ออกจากใจของเราต่างหากไม่รุนแรงเพื่อความเสียหายอะไร รุนแรงเพื่อความดีความดีต่อเรา ให้พากันเข้าใจนะ ธรรมะไม่มีความเสียหายอะไรกับโลกนะแต่กิเลสนี่ร้อยทั้งร้อยเลย ทำความเสียหายตลอดมา มันกั้นกำแพงเอาไว้ไม่ให้เข้าไปแตะต้องมันได้เลยนะพูดอะไรอะไรไปนี่มันหาว่าอย่างนั้นอย่างนี้มีตั้งแต่ข้อหากิเลสที่โยมตีธรรมะนั่นแหละแต่ธรรมะท่านไม่ได้ว่าฟาดเข้าไปเลยปึ๋งปึ๋งเข้าไปเลย อืมเอาละที่นี่ให้พรนะ นี่ให้พร อืมนี่หมดแล้วนะมาแล้วเสร็จเรียบร้อยแล้วให้พร วันนี้ว่าจะไม่เทศก็เทศบ้างเล็กน้อย ก็เทศบ้างไปเดี๋ยวมันจะมีธรรมะมันหมดพุงแล้วแล้วเวลาประเทศ อะไรสภากาชาดไทยนั่นล่ะเดี๋ยวจะขึ้นขึ้นไปนั่งตัวสั่นอยู่เหมือนหนูกับแมวเพราะมันหมดโวหารเทศแล้วว่าไงจึงต้องสงวนโวหารเอาไว้เทศเพียงแค่นี้วันนี้แบ่งไว้นิดหนึ่งเพื่อจะไปเทศสภากาชาดไทย